สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะ
แม่วันนี้ก็สดใสซาบซ่าเปิดรับปีใหม่ไทยจีนมาหมาดๆวันศุกร์ที่
อืม
ยี่สิบ กุมภาพันธ์
ครับ
ก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานอีกสักเล็กน้อยครับที่ผมพาคุณธีระและคุณผู้ชมเนี่ยไปทำบุญ
อืม
นะเนื่องในโอกาสสำคัญวันตรุษจีนขึ้นปีใหม่ก็คือที่วัดป่าแห่งนี้วัดสหธรรมทรรศน์อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีวัดที่มีการออกแบบก่อสร้างที่ยึดโยงกับธรรมชาติให้เกิด ความสะอาดสว่างสงบเป็นที่ตั้งตามแนวคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
แต่ที่ผมไปเนี่ยจุดประสงค์หลักนอกเหนือจากไปร่วมกิจกรรมงานบุญจากคณะศิษย์เก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่นำโดยท่านองคมนตรีพลอากาศเอกกำธลสินธาวานนท์แล้วนะครับ นี่ครับที่ในภาพคุณนินาถชัยธีระพิญโยศิษย์เก่าคนสำคัญอีกท่านหนึ่งของวิศวะจุฬาเนี่ยก็พาผมมาสำรวจอารยสถาปัตย์ เพราะวัดนี้เนี่ยต้องบอกกันว่ากำลังหลักสำคัญในการสร้างทำกันมาสิบกว่าปีนะครับ
ครับ
คือศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อ๋อคณะวิศวะเหรอฮะ
เหตุสำคัญอย่างหนึ่งใช่ครับเพราะว่าท่านเจ้าอาวาสนะครับ
อ๋อเป็นศิษย์เก่า
ท่านพระครูปทุมธรรมทัศน์เนี่ยท่านก็ศิษย์เก่าจุฬาปีศูนย์เก้าครับ
วิศวะเหมือนกัน
ใช่ครับรุ่นเดียวคุณนินาถนี่แหละครับ
อ๋อ ก็คือเพื่อนฝูงมาช่วยกันนะใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็มาสร้างทำวัดป่าให้เป็นตามแนวคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างที่ว่านะครับ
อ๋อฮะ
ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยคือเรื่องอารยสถาปัตย์ครับคุณนี่นะครับ
ครับ
เพราะศิษย์เก่าแต่ละท่านก็ดูครับก็เริ่มจะล่วงโรยกันแล้วครับ
อ๋อวันหนึ่งถ้าจะมาหาเพื่อนก็อาจจะต้องนั่งรถเข็นมาแล้วล่ะ
อ่าหรือบาดเจ็บเจ็บป่วยหรือลูกหลานอย่างท่านท่านนี้ฮะโอ้โหท่านนี้ต้องสุดยอดมาก
อืม
คุณย่ากับคุณปู่นะครับคู่ชีวิตที่ครองคู่ชีวิตกันมาจนยาวนานถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
ครับ
ไปปูผ้าปูที่นอนให้คู่บ่าวสาวมาประมาณสักร้อยคู่แล้วครับ อายุสามสิบ สามสิบ อ่ะเก้าสิบสามครับนี่ท่านนี้ฮะคุณปู่ท่านนี้ฮะอายุเก้าสิบสาม
โอ้โห เออ ก็
คุณย่าเนี่ยอายุเก้าสิบเอ็ดครับ
เดินเหินก็ลำบากแล้วนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ลูกชายอายุหกสิบกว่าครับคิดดูแล้วกันครับ
โอ้โห <laughs> เออ
ลูกชายนี่เป็นศิษย์เก่าจุฬาวิศวะปีศูนย์เก้ารุ่นรุ่นเดียวคุณนีน่าเหมือนกันครับ
อ๋อ
นี่ฮะที่เห็นในภาพเนี่ยคุณย่าเฉลยเคียงสิริครับ
ครับ
นะครับ นี่แหละครับ ก็ ทำหน้าที่เป็นทูตอารยสถาปัตย์นะครับเนี่ยฮะไปสำรวจดูซิว่าห้องน้ำสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมขนาดไหนหรือไม่เพียงใดคุณป้ายกนิ้วให้เลยครับ
อืม เยี่ยม
เยี่ยมเลยครับนี่คุณปู่ครับเอ๊ะผมไม่แน่ใจคุณปู่ชื่อเฉลยหรือคุณปู่ชื่ออนันตสุขนะครับ
อืม อืม
ก็ท่านไหนท่านหนึ่งต้องชื่อนี้แหละครับเพราะมีสองท่าน
แล้วทำไมเป็นเมมไว้สักสองชื่อล่ะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือ
วันหลังเมมไว้ชื่อเดียวนะครับ
คือคือชื่อนำเนี่ยเขาเขียนคุณเหมือนกันไง
เออ
ผมก็ลืมถามว่าคุณย่าเฉลยหรือคุณย่าอนันตสุขคือเป็นชื่อหญิงก็ได้ชื่อชายก็ได้นะครับ ก็ว่าทั้งสองท่านนี่แหละครับ
คนใดคนหนึ่ง
คนใดคนหนึ่ง
แต่ชื่อก็วนเวียนสองชื่อนี้
ใช่ครับเนี่ยฮะอายุเก้าสิบ เก้าสิบสองกับเก้าสิบเอ็ดปีครับ
เออ
อาไปฟังเสียงคุณย่าคุณยายหน่อยนะครับ
ครับ
ทั้งสองท่านนี้มาวัดสหธรรมทรรศน์สะดวกปลอดภัย ขนาดไหน
อ่า
นะครับเชิญครับโอ้โหนี่แข็งแรงนั่งรถเข็นมากี่ปีแล้วครับ
ก็เพิ่งจะนั่งเมื่อเร็วๆนี้เองค่ะ
โอ้โหนี่แข็งแรงมากเลยนะเนี่ย แต่ปกติคุณย่าก็ยังพอเดินได้นะครับ
ก็เดินได้อยู่บ้านก็เดินนะคะ
โอ
ไม่ใช้รถเข็นนี่
้แต่นี่มาไกลหน่อย
อ่า
เป็นไงบ้างสะดวกไหมครับมาวัดนี้คุณย่าครับ
สะดวกสะอาดดีค่ะ ชอบมา
ปีนี้อายุกี่ขวบแล้วครับปู่ครับ
ไม่ได้นับ
ไม่
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามนับไม่ถ้วนแล้วอายุครับก็ไล่ๆกันเลยนะครับคุณย่านี่เก้าสิบสองคุณปู่นี่เก้าสิบสาม
สะดวกฮะก็เนี่ยนั่ง ไม่ต้องเดิน ไปไหนก็ รถเสร็จ
แล้วก็เข็นไปได้ทั่วเลยนะครับเกือบทั่วนะครับ
นะ นะ
แล้วเข้าห้องน้ำสะดวกไหมครับคุณปู่ครับห้องน้ำที่ดีไหมฮะ
สะดวกครับ
อ๋อครับจะดูอายุเป็นที่ตั้ง นี่แหละครับ
นี่
แม่เป็นไงฮะคุณธีระครับ
ใช่ นี่เห็นเลย เห็นเลย ได้เห็นภาพชัดๆเลย
โอ้โหเห็นเลยครับนี่แหละครับเป้าหมายประโยชน์สุขสำคัญของสิ่งที่ผมเรียกบ่อยๆนำเสนอแทบทุกวันเนี่ยอารยสถาปัตย์คือนี่แหละครับ กลุ่มที่จะใช้ประโยชน์หลักๆนะครับคุณธีระครับ
ครับ
คือผู้สูงอายุพ่อแก่แม่เฒ่าทั้งหลายนี่แหละครับ
ครับ
อย่างที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้นี่ครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา
อืม
แต่โลกยุคปัจจุบันนี้นะครับคนแก่หรือผู้สูงอายุท่านสวทั้งหลายเนี่ยมีปริมาณมากขึ้นมากขึ้นทุกขณะแล้ว
เออ ใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
อายุขัยเฉลี่ยของประชากรโลกเนี่ยมันมากขึ้นยืนยาวขึ้นสมัยก่อนห้าสิบต่อมาหกสิบปัจจุบันนี้แปดสิบสาม
อืมใน
อนาคตจะถึงเก้าสิบ หนึ่งร้อยปีเป็นเรื่องปกติครับ
ในอนาคตจะเป็นสังคมผู้สูงอายุ
ถูกต้องครับผมว่าปัจจุบันก็เป็นแล้วนะครับคุณธีระครับ
ใช่ไหมฮะ
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ประชากรโลก เจ็ดพัน กว่าล้านคน
เออเออ เออ
นี่นะครับดูฮะแล้วก็วัดแห่งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวัดตัวอย่างอีกวัดหนึ่งนะครับที่พยายามสร้างทำอารยสถาปัตย์สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้ทุกคนทุกวัยทุกสภาพร่างกายเข้าถึงได้มาวัดได้
ดูแล้วพอจะเป็น เป็นต้นแบบได้ไหม
ก็ตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าบางจุดก็กำลังสร้างทำนะฮะ
อ๋อเออ
แต่ว่าโดยรวมเนี่ยพอปาได้โดยเฉพาะมีห้องน้ำมีทางลาดเนี่ยมาถูกทางแล้ว
มาถูกทางละมาถูกทางเออ
ก็อย่างที่บอกฮะยังเหลือบางบางบางส่วนที่ยังทำไม่เสร็จยังค้างอยู่เพราะว่าขาดปัจจัยก็ขอบอกบุญญาติโยมอีกครั้งนะครับนี่ฮะติดต่อเบอร์โทรที่วัดได้นะครับ
ครับ
จะไปบอกให้หลวงพ่อบอกหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสขอบริจาคทำทางลาดตรงนั้นนี้ได้ยิ่งดีครับผมว่านี่เป็นมิติใหม่ของการทำบุญ
อืม
ให้กับวัดต่างๆทั่วเมืองไทยครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับวัดปัจจุบันเนี่ยมี สี่หมื่น กว่าวัดเมืองไทยถือว่ามากที่สุดในโลกด้วยมั้งผมว่านะครับ
โอ้ สี่หมื่นกว่าวัด
สี่หมื่น กว่าวัดครับแต่ถามว่าวัดที่จะให้ผู้สูงอายุพ่อแก่แม่เฒ่าซึ่งเป็นลูกค้าหลักของวัดนะคุณธีระครับ
เออ
ถูกไหมฮะ
เออ
โดยเฉพาะผู้ที่พักฟื้นร่างกายบาดเจ็บหรือเจ็บไข้ได้ป่วยแม้แต่ผู้พิการเนี่ยจะไปวัดได้ขึ้นโบสถ์ขึ้นศาลาขึ้นวิหารได้เนี่ย นับวัดได้เลยครับจากสี่หมื่น
อืม
กว่าวัดนะครับ
ครับ
แต่ก็ดีที่ว่าปัจจุบันนี้ก็มีหลายวัดวัดหนึ่งก็คือวัดสหธรรมทรรศน์นี่นะครับก็เล็งเห็นความสำคัญจำเป็นของเรื่องนี้แล้ว
อืม
ก็ช่วยกันสร้างธรรมโดยมีกำลังหลักคือคณะศิษย์เก่าวิศวะจุฬาเนี่ยมาขับเคลื่อนดำเนินการครับ
ครับ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับก็ถือว่าช่วยกันสร้างสรรค์สังคมไทยสร้างสรรค์ประเทศชาติที่สำคัญเนี่ยช่วยกันสร้างทำอารยสถาปัตย์ให้กับวัดและศาสนสถานต่างๆครับคุณธีระครับ
อืม
เพื่อจะให้ญาติโยมทุกวัยทุกสภาพร่างกายเนี่ยมาวัดได้เข้าถึงศาสนสถานต่างๆได้โดยสะดวกปลอดภัย
ใช่
ทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม
ไม่ใช่เหมือนกับที่คุณกฤษณะเคยบอก อยากจะมาวัด พอมาถึงวัดแล้วก็ ก็ผ่านประตูวัดเข้ามาก็หยุดอยู่แค่นั้น
ไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้ครับ
จะขึ้นไปไหว้พระก็ไม่ได้
ไม่ได้มีแต่บันได
ใช่
อย่าว่าแต่ญาติโยมผู้สูงอายุขึ้นไม่ได้เลยครับเคยถามเจ้าวาดบางวัดเนี่ยเจ้าวาดยังบอกว่าอาตมาก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกัน
อืม ก็ต้อง
ก็ทำทำสืบๆกันมาครับพี่ครับ
อืม ฉะนั้นต้อง ต้องเปลี่ยนละ
ถึงจุดเปลี่ยนประเทศไทยแล้วครับผมว่านะครับนี่ฮะต้องนำเสนอท่านคสช.ด้วยในช่วงเวลาหนึ่งปีไม่เกินนี้เนี่ยท่านสามารถทำได้เลยครับ
อืม ครับ
สั่งที่แรกคือสำนักพุทธก่อนครับสำนักพุทธศาสนาขึ้นตรงกับสำนักนายกแล้วนี่ครับ
อืม ครับ
ให้ไปแก้แบบใหม่สิครับอย่าไปสร้างสถาปัตยกรรมที่เป็นปัญหาอีกต่อไปครับ
เออ
ให้ทุกคนทุกวัยเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้อันนี้แหละช่วยชาติง่ายๆเลยครับ
ครับ
อะไรที่มันเก่ามันปรับปรุงมาได้มันก็ต้องปรับปรุงไปเลยครับ
ครับ
ที่ผ่านมาก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆปรับปรุงไปแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราไม่ควรจะทำผิดอีกแล้วครับ
เออ
ถูกไหมครับคุณธีระครับ
จะสร้างขึ้นมาใหม่ก็ทำให้ถูกต้องของเก่าที่ทำไว้แล้วก็ไปต่อเติมทำซะให้ถูกต้อง
ถูกต้อง อ่าเนี่ยฝากท่านคสชท่านพลเอกประยุทธ์คงดูรายการอยู่นะครับสวัสดีครับท่านนายกครับก็ขอฝากนายกนะครับ
ดูเหรอเขาดู
ดูครับดูทุกวันนะครับ ก็คือหนึ่งไปแก้แบบแปลนที่สำนักพุทธ
<chuckles> ครับ
ที่ออกแบบมีแต่บันไดสูงสูงกุฏิศาลาโบสถ์วิหารมีแต่บันไดสร้างมาก็ใช้ไม่ได้
อืม อืม
ถูกไหมครับ
อืม
เป็นภาระแก่ลูกหลานอีก
อืม
ดังนั้นเนี่ยอันนี้แก้ไขได้เลยภายในหนึ่งปีครับ
ครับ
ภายในยุคสมัยของคสชแน่นอนอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืม อืม
หรือว่ากรมโบราณคดีอ่ะที่ดูแลเกี่ยวกับโบราณสถานน่ะ
อา
กระทรวงวัฒนธรรมอย่างเงี้ย
ครับ
ก็แก้ได้เลยครับไปบอกว่าเก่าแก่ทำมา สองร้อย สามร้อย ปีสมัยนู้นสมัยนี้ไปดูญี่ปุ่นยุโรปท่านก็ไปดูงานมาเยอะแยะโอ้โหเข้ามาเป็นพันปี
เออ คือบางอย่างมันเสริมเข้าไปได้
ถูกต้องถูกต้องเขาทำทางลาดทำลิฟต์ทำไฮดรอลิกติดตั้งให้มันกลมกลืนสอดคล้องนักออกแบบดีๆหลายๆท่าน
ใช่ไหม อืม
ก็เยอะแยะเอาไปใช้งานเลยครับ
ใช่ ใช่ นะฮะ
นี่
เริ่มตั้งแต่วันนี้
Do it now make it happen for better world
Yes
ทำวันนี้เพื่อลูกหลานของเราครับเพื่อสังคมที่ดีใน
<laughs> ครับ
การข้างหน้าต่อไป
อ่ากฤษณะทัวร์ยกล้อวันอาทิตย์นี้อะไร
อาทิตย์นี้นะครับก็จะนำเรื่องนี้แหละครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับเรื่องของการทำอารยสถาปัตย์ที่ต่างๆก็จะไปที่เชียงใหม่
ครับ อืม
ไปดูร้านอาหารอารยสถาปัตย์ร้านโอ้กระจูเขาชื่อนี้จริงๆนะครับ
โอ้กระจูเหรอโอ้ชื่อน่ารักดีนะ
เออเนี่ยเออชื่อน่ารักเอาแวะไปหน่อยนะ
โอ้กระจู
ที่ผมไปเนี่ยเพิ่งไปเพิ่งไปเหมือนกันเขามีอารยสถาปัตย์
ฮะ
มีทั่วร้านเลยครับมีห้องน้ำและอาหารอร่อยและส่งเสริมการกินผักที่ปลอดสารพิษ
ชื่อร้านโอ้กระจูจริงเหรอ
โอกระจู
เหรอ
ชอบชื่อเสีย
ชอบเลยมาดูหน้า
ดูอาทิตย์นี้นะครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาที
ดูน่ารักดุกดิกดุกดิกดี <laughs> เอาละวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ